คือในรายละเอียดครับ อ่าส่วนใหญ่ ที่เมื่อกี้เป็นแท่งสีน้ำเงินใหญ่ๆส่วนใหญ่เป็นถนนครับ ฝั่งสีเทาๆรองลงมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆครับอื่นๆนี่ผมเดานะครับในในเอกสารก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเดาก็อาจจะเป็น เสาไฟนะครับเสาไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยชอบกันมาก เนาะอะไรแบบนี้เป็นต้น หน้าถัดไปครับ มาดูนะครับ นี่ผมก็ ลองไปรวมนะครับ ข้อมูลของเอกชนนะครับบริษัทเอกชนที่ได้รับงานทำสัญญากับอบจ.อุดรธานีตั้งแต่เท่าที่จะพอจะมีข้อมูลนะครับ ปีห้าสี่ถึงหกสิบเจ็ด ต้องบอกก่อนว่ารวบรวมเท่าที่จะรวบรวมได้ โดยเอามาจาก เว็บไซต์ที่เป็นฐานข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง ภาครัฐที่ดึงมาจาก งบ ที่ที่ดึงมาโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเขาเรียกว่า เป็นฐานข้อมูลของ แอค เอ ไอ เอาเท่าที่มีข้อมูลปรากฏนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงหกเจ็ดดิ อบจ.อุดรธานีใครได้งานบ้าง รวบรวมมาสิบอันดับแรกครับ สิบอันดับแรกทำอันดับแรกเจ้าแรกทำอะไรครับให้เดาครับ ผิดครับปล่อยปลาครับ วงเงิน ตั้งแต่ปี เท่าที่ผมเห็นข้อมูลนะครับ อบจ.อุดรธานีเนี่ยปล่อยปลาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง มาถึงปัจจุบันเนี่ย คนได้รับงานเนี่ยมีอยู่เจ้าเดียว เป็นสหกรณ์จากสุพรรณบุรีครับ สามร้อย หกล้านบาท ถ้าไม่ทั้งหมดก็ตั้งน่าจะเกือบ เกือบเกือบทั้งหมดเป็นโครงการปล่อยปลานะครับ คือผมไม่เห็นทั้งสิบโครงการแต่โครงการที่เห็นเนี่ยเป็นปล่อยปลาอย่างเดียว อ่าไม่เป็นไรครับเรื่องปล่อยปลาไม่เป็นไรท่านบอกว่าชาวบ้านชอบ ผมไม่ว่าอะไร ผมจะพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว ทีนี้ส่วนใหญ่เป็นโครงสร้างพื้นฐานครับ ผมก็สนใจมากถนนเพราะมันใช้เงินเยอะ และในบรรดาบริษัท top top ที่ได้โครงการเยอะเนี่ยน่าสนใจมากครับมีอยู่สามบริษัทครับผมปิดชื่อเอาไว้เดี๋ยวโดนคดีเพิ่มอีก ผมเรียกว่าบริษัท A บริษัท B บริษัท C แล้วกัน น่าสนใจมากครับเพราะว่าทั้งสามบริษัทเนี้ย มีกรรมการครับและผู้ถือหุ้น น่าจะเป็นเครือญาติกันครับเพราะมีนามสกุลเดียวกันหมด ถ้าในบรรดาสิบบริษัทนี้นะครับ สามบริษัทนี้รวมกันได้จะได้ โอ้โหเกือบหกร้อยล้านบาท ห้าร้อยกว่าล้านบาท แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งคำถามไปเองนะครับ ผมก็เป็นคนที่ขี้สงสัย เนาะ ไอ้ที่บอกว่ามันน่าสงสัยนี่ผมก็ไม่ได้คิดไปเองนะครับขอหน้าถัดไปครับ พอไปดูครับมันเคยเป็นข่าวครับ ว่า หนึ่งในบริษัทเหล่านี้เนี่ยอยู่ในเครือข่ายที่เขาถูกตั้งคำถามว่าไปโยงใยกับนักการเมืองผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่าในหลายจังหวัดในภาคอีสานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน่าจะเลย อุดรนะครับ แล้วก็หนองคาย อะไรแบบนี้มีเยอะ นะอันนี้ผมเอาข่าวมาดูเฉยๆว่าสื่อมวลชนก็สงสัยผมก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพรรคประชาชนได้ไปบริหารอบจ.อุดรนะครับ เดี๋ยวให้นายกคณิสรไปรื้อดูให้หมด ถัดไปครับเดี๋ยวจะจบแล้วครับหัวหน้าเท้งมาแล้วใช่ไหม <laughs> เอางี้ครับผมยกตัวอย่างครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกรายละเอียดเขาเขาประมูลงานกันยังไง เขาจัดซื้อจัดจ้างเขาเสนอประกวดราคาไงผมมีเวลาไม่เยอะผมยกโครงการเดียวแล้วกันเป็นตัวอย่างครับอ๋อไม่ใช่อันนี้ภาพภาพรวมๆนะครับ แล้วสามบริษัท ที่บอกว่าสงสัยเหลือเกินว่าเป็น เป็นเครือญาติกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเขาก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะแบบนี้แหละครับ แข่งกันผัดกันแข่งผัดกันแข่งชนะชนะผมยกตัวอย่างนะครับอ่านี่ตัวอย่าง ห้างหุ้นส่วนจำกัด A ใช่ไหมแข่งกับ C แข่งกับ C กับบริษัทอื่นด้วยอ่ะ อันนี้ก็แข่งกับ C กับบริษัทอื่นสองบริษัทอันนี้แข่งกับ B แข่งกับ C แล้วบริษัทอีกหนึ่งบริษัทผัดกันแข่งไปมาครับ อ่ะหน้าถัดไปครับ B นี่ก็เหมือนกัน B ก็แข่งกับ C B ก็แข่งกับ C B ก็แข่งกับ C ครับ กรรมการบริษัทนามสกุลเดียวกันครับ เอา C ครับเอาหน้าถัดไปครับ C ก็เหมือนกันครับแข่งกับ A แข่งกับ C แข่งกับ B แข่งกับ A อย่างนี้ครับ แม่มันทำให้เราไม่ตั้งคำถามไม่ได้เนาะ ว่ามันใช้งบกันมีคุ้มค่าหรือเปล่าเอาดูครับเดี๋ยวผมดูตัวอย่างให้ดูตัวเลขครับเวลาเขาประกวดราคากันเอาสักโครงการเดียวเนาะ เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกัน เอาถัดไปครับ มาดูครับโครงการซ่อมถนนลาดยาง ที่บ้านดุงนะครับหาที่กุมภาวาปีหาไม่ทันครับ เอาบ้านดุงแล้วกัน มาดูครับเวลาเขาประกวดราคาครับ โครงการนี้แข่งกันบริษัทสี่บริษัทครับแม่โปร่งใสครับจะไปจะไปกล่าวหาเขาว่าเขาแข่งกันเองไม่ได้เนาะ แต่คู่แข่งหลักๆ A B C ครับมีบริษัททอทหารแทรกเข้ามาบริษัทหนึ่ง เวลาเวลาเขาประมูลใช้ประกวดราคาเขาจะมีราคากลางใช่ไหมครับเส้นสีน้ำเงินนี่ครับ ส่วนเส้นสีส้มเนี่ย ผมเข้าใจว่าเวลาเรายื่นซองเนี่ยเราไม่เห็นก็คือเส้นที่ ตัวเลขนี้ปกติไม่น่าจะเห็นนะครับ นอกจากคนวงในถึงจะเห็น คืองบประมาณที่อบจตั้งเอาไว้ ตั้งเอาไว้ แต่เวลาประกวดราคาเนี่ยจะยึดเอาราคากลางเป็นหลัก มาดูบริษัททอทหารครับแพ้คนแรกเลยครับ แม่เพราะอะไรครับราคากลางเก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ แปด แปดร้อยสี่สิบแปดบาทครับ บริษัทจำกัดทอทหารนี่ก็ ยื่นราคาไปเก้าล้านไอ้ยื่นประกวดราคาไปเก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับแม่ขี้เหนียวจริงๆลดให้แค่บาทเดียวเลยพลาดครับ แล้วแถมยังเสนอราคาสูงกว่างบประมาณที่อบจตั้งไว้อีก ไม่รู้ว่าตั้งใจอยากจะได้งานนี้หรือเปล่า หรือว่าไป คุยกันแล้วก็ไม่รู้นะไม่เป็นไร แล้วมาดูครับ บริษัท เอ บี ซี ที่อาจจะเป็นเครือเดียวกันเนี่ย ก็ช่างแม่นเหลือเกินครับ ยื่นงบยื่นยื่นราคาใกล้ๆกันหมดเลย ต่ำกว่าราคาที่ต่ำกว่างบประมาณที่อบจตั้งไว้นิดเดียวเองครับ ราคากลางเก้าล้านหก หกแสนเจ็ดหมื่นใช่ไหมครับ อบจตั้งเอาไว้เก้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นครับ เอ บี ซี ก็เสนอราคาต่ำกว่าราคางบประมาณที่ตั้งไว้ เก้าพัน บี ก็ สามพัน ซี ก็ ห้าพัน ครับ เอ ก็ไปชนะตามระเบียบครับเห็นไหมครับแม่เหมือนจะรู้ๆแบบแม่นแบบใกล้กันมากอะนะแต่พี่น้องลองคิดดูถ้าเกิดเราแข่งกันจริงจังนะอันนี้ถ้าแข่งกันจริงๆเนี่ยแม่มันน่าจะมีลดกันให้สัก แสนหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็ยังดีนะ